ร้อยดอกแล้วอ่าดูดแล้วโอ้โหดูดมาสาม และในวันนี้คุณอยู่ในเกม Ragnarok Online และในวันนี้ผมก็จะมารีวิวเกี่ยวกับหมวก Rune ที่ผมเพิ่งได้รับมานะผม ซึ่งคุณสมบัติของมันก็คือสามารถที่จะดูด HP หรือ SP ได้นะผม โดยมีโอกาสเล็กน้อย ซึ่งโอกาสเล็กน้อยเนี่ยมันก็จะไม่เขียนบอกใช่ไหมว่ามันมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมา test แล้วก็มารีวิวให้ดูว่ามันมีโอกาสเล็กน้อยนี่ก็คือกี่เปอร์เซ็นต์นะผม ซึ่งหลักการที่ผมจะ test ง่ายก็คือผมก็จะเตรียมลูกธนูไว้สักหนึ่งร้อยดอกก็คือการยิงออกไปหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยดูซิว่ามันจะติด เอช พี หรือว่ามันจะดูด เอช พี ให้เราสักกี่ครั้งนะผมในการยิงออกไปหนึ่งร้อยครั้งอ่ะตอนนี้ผมก็เอาลูกธนูออกมาหนึ่งร้อยดอกนะผมซึ่งหลักการก็คือผมต้องใช้ เอช พี ให้หมดก่อนนะผมโอเคเดี๋ยวผมขอใช้ เอช พี ให้หมดก่อนละกันอ่าตอนนี้ เอช พี ของผมก็อยู่ที่หกสิบสามซึ่งอัตราการเอ่อฟื้นฟู เอช พี ปกติก็คือทีละสิบนะผมแต่ถ้ามันดูดเนี่ยมันก็จะดูดประมาณหนึ่งร้อยนะผมเกือบหนึ่งร้อยก็ประมาณนี้แหละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี นะผมก็เกือบหนึ่งร้อยละกันโอเคเดี๋ยวเราไป test กันเลยดีกว่าซึ่งผมก็จะกดยาเลขหน่อยเพื่อที่ให้มันแบบไวๆหน่อยละกันอ่ะ โอเคตอนนี้ก็ เอช พี อยู่ที่สิบสามนะแล้วก็เอ่อลูกธนูหนึ่งร้อยดอก ครั้งแรกผมใส่ลูกธนูเข้าไปโอเคยิงไป มาดูซิว่ามันจะดูดไหมหนึ่งร้อยครั้งแรกนะผมโอเคตอนนี้ลดเหลือเจ็ดสิบแล้ว ยังครับยังไม่ดูดนะครับผมหกสิบแล้วอ้าวโอเคดูดเป็นหนึ่งครั้งนะผมโอเคหนึ่งครั้งแล้ว ลดเหลือสี่สิบแล้ว สามสิบแล้วครับ แล้วก็มาที่ยี่สิบนะฮะ แล้วก็สิบนะผม โอเคครับครั้งนี้ก็ดูดไป หนึ่งครั้งก็คือ หนึ่งร้อยดอกแรกก็คือดูดไปหนึ่งครั้งก็ตีเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะผม โอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในการดูดเอ่อ เอช พี นะผมโอเคเดี๋ยวผมมาเทสกันรอบที่สองละ เอาลูกธนูออกมาอีกหนึ่งร้อยดอกนะผมโอเคฮะ ก็ใส่เข้าไปอ่ะมาดูอีกหนึ่งร้อยทีครั้งแรกว่ามันโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จริงหรือไม่ เอช พี ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะผมถ้ามันดูดมาก็สองร้อยอ่ะโอเคอีกหนึ่งครั้งแล้วผม ก็คือดูดมาแล้วอีกหนึ่งครั้งดูซิว่ามันมีโอกาสดูดอีกครั้งหนึ่งไหม ถ้ามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ นะผมรอบนี้ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ออกนะผมลูกธนูของผมก็ใกล้จะหมดไปแล้วนะผม โอเคครับหลังจากที่เทสมาสองครั้งแล้วก็คือ หนึ่งร้อยดอกแรกก็คือยิงเป็นหนึ่งร้อยครั้งโอกาสติดแค่หนึ่งครั้งก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สองก็ยิงไปอีกหนึ่งร้อยครั้งโอกาสติดก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันมาดูครั้งที่สามนะผม อีกหนึ่งร้อยครั้งเหมือนกันอีกหนึ่งร้อยดอกมันดูซิว่ามันจะฟื้นฟู เอช พี อีก ครั้งหนึ่งไหมอ่ะอย่างน้อยก็ต้องมีหนึ่งครั้งนะในการยิงออกไปหนึ่งร้อย เออในการยิงออกไปหนึ่งร้อยครั้งอย่างน้อยต้องมีหนึ่งครั้งนะครับผมโอเคยิงไปต่อนะ ตอนนี้ เอช พี อยู่ที่สามร้อยสามเอ้าดูดไปแล้วฮะแต่มันดูดแบบไม่ครบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมแต่รู้สึกได้ว่ามันดูดไปแล้วแหละ มันก็ผมว่ามันก็อัตราอยู่ที่ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะผมเมื่อกี้มันก็ดูดไปอีกหนึ่งครั้งนะผมแต่ เอช พี มันแบบ อ่ะไปอีกครั้งนะฮะตอนนี้ก็เหมือนกับสองครั้งนะผมโอเค รอบนี้ สองเปอร์เซ็นต์ นะผมครั้งที่สามที่ผมสำรวจมาก็คือ หนึ่งร้อยดอกแรก หนึ่งร้อยดอกแรกนี้ก็คือหนึ่งครั้งหนึ่งร้อยครั้งที่สองก็คือหนึ่งครั้งหนึ่งร้อยครั้งที่สามก็คือครั้งที่เรา test ณปัจจุบันตอนนี้ก็คือหนึ่งครั้งแต่หนึ่งครั้งแรกมันไม่เต็ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ไงแต่ครั้งที่สองมันก็เต็ม ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ ซึ่ง หลังจากที่ test มาแล้วเนี่ยก็คือว่า หมวก Rune ของเราเนี่ยมันไม่ใช่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มร้อยสักทีเดียวนะผมมันก็มีโอกาสที่จะวัดดวงตั้งแต่ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ โอเค ก็คือวัดดวงอ๋อผมลืมไปจากค่าความเสียหายที่โจมตีออกไปอ๋อก็คือ damage ของผมมันไม่ติดคีย์ไงมันถึงไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อเข้าใจละโอเคผมผิดเองนะโอเคครับก็คือแบบถ้าเรายิงแรงเท่าไหร่มันก็ดูดมากขึ้นเท่านั้นนะผมอ๋อนี่ผมลืมอ่านหัวข้อข้างล่างไปนะผมโอเคขอโทษทีนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามา test กันอีกแบบนึงก็คือผมจะใช้ skill ของผมก็คือเอ่อ Fear Breeze ของผมนะผมคืออัตราการยิงก็คือมีโอกาสติดเบิ้ลตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ ครั้งมาดูซิว่ามันจะเบิ้ลตามที่ผมต้องการไหมอ่ะโอเคว่ามันจะติดเบิ้ลไหมก็คือดูด mana เบิ้ลอย่างเงี้ยอ่ะถ้าดูดเบิ้ลได้นี่ก็คือแบบมันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามา test กันซึ่งมันถ้าใช้ skill นี้ก็ลูกธนูก็ค่อนข้างที่จะหมดเร็วเหมือนกันโอเคผมก็จะ test ไปที่การยิงสักห้าร้อยนะผมห้าร้อยดอกโอเค ห้าร้อยดอกเพราะว่าการใช้สกิล Fear Breeze เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เปลืองลูกธนูมากๆก็ว่าได้นะโอเค ผมขอ buff Impact แล้วก็ Fear Breeze นะผมโอเคหลังจากนั้นเราก็ใช้ mana ให้หมด ปั๊บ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 อ่าโอเคตอนนี้ก็ เอช พี ของผมได้หมดลงไปแล้ว ก็ test กันซิว่า เอช พี ผมเหลือสามนะครับผมลูกธนูห้าร้อยดอกนะผม มันก็ไม่ได้ยิงห้าร้อยครั้งหรอกเพราะว่ามันมีโอกาสติดเบิ้ลไงอ่าโอเคยิงเข้าไปนะผม ดูซิว่ามันจะดูดแรงไหม ยังฮะยังไม่ดูดนะครับผมยังครับตอนนี้ก็ยังไม่ดูดนะ ยังไม่ดูดนะผมลูกธนูก็ค่อนข้างที่จะหมดลงไปเร็วมากนะผมตอนนี้ก็เหลืออยู่ สี่ร้อย ดอกแล้วอ่าดูดแล้ว โอ้โห ดูดมา สามร้อย แล้วดูดเบิ้ลนะผม ซึ่งมันมีผลกับสกิล Fear Breeze ด้วยนะผม ซึ่งมันดูดเบิ้ลด้วยนะผมอ่าโอเคนะดูดมาแล้วฮะ โอเค โอเคฮะ ดูดยับยับเลยนะ ถ้าใช้สกิล Fear Breeze เข้าไป ดูดเบิ้ลนะผม เพราะว่ามันเป็น damage ด้วยไง damage เบิ้ลก็คือเป็น damage ด้วยอะไรประมาณนี้นะ โอเคครับ หลังจากที่เรา test มา ห้าร้อย ดอกก็คือ Fear Breeze มีผลกับหมวก Rune นะผม แต่หมวกไลเวิร์ดนี่ผมไม่รู้นะผม เพราะว่าผมไม่เคยใช้เหมือนกัน แล้วก็ไม่เคยใช้ที่ไหนเหมือนกันนะผม เพราะผมก็ไม่มี test นะผม ตอนนี้ผมก็มา test แค่หมวก Rune นะผม อ่ะ มันก็มีโอกาสที่จะดูดนะ อ่ะ ตอนนี้ก็ดูดไปแล้วผม damage ก็ดูดนะ อ่ะ ซึ่ง ห้าร้อย ดอกเนี้ย mana ผมนี่เกือบเต็มเลยแล้วกันฮะ เอช พี ผมก็เกือบที่จะเต็มเลยนะผม มันดูซิว่ามันจะเต็มเลยไหมล่ะ อ่ะ เหลือ หนึ่งร้อย ดอกสุดท้ายแล้ว ขอ เอช พี อีก สามร้อย อ่ะ มันดูซิว่ามันจะเต็มไหม แปดสิบ ดอกสุดท้ายแล้ว โอเคฮะ โอเคฮะ ดูดไป ดูดไป ดูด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 ไหมดูดไหม อ้าว โอเค โอ้โห เมื่อกี้จาก ห้าร้อย พุ่งมา แปดร้อย เต็มเลยนะผม อ่ะ นี่ฮะ โอเคครับ นี่ก็คือผลการ test นะผม อ่ะ สรุปผลในวันนี้ก็คือ ผมยิงธรรมดาไปตอนที่ผมยังไม่ใช้สกิล Fear Breeze ก็คือครั้งที่หนึ่งยิง หนึ่งร้อย ครั้งเนี่ย มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ครั้งที่สองที่ผมยิงไปเนี่ย ก็ติดหนึ่งครั้งก็มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ครั้งที่สามที่ผมยิงไปเนี่ยมันติดสองครั้งไง ก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตามค่าเฉลี่ยที่ผมคิดแบบคร่าวๆก็คือการยิง หนึ่งร้อย ครั้งเนี่ยมีโอกาสติด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือโอกาสสำเร็จก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละฮะ โอเค ก็ตามนี้แล้วกันก็คือโอกาสติดของหมวก Rune เนี่ยคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากคุณใช้สกิลที่เป็นสกิลเบิลของเอ่อ Ranger ของผมเนี่ยที่ผม test ไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะได้ mana เบิลเหมือนกัน เพราะว่ามันคิดจากความเสียหายที่ทำไปใช่ไหมล่ะ ที่ผมได้อ่านเมื่อกี้เนี่ย ตอนแรกก็ถ้าผมอธิบายผิดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะผม โอเคครับ สวัสดีผม Professional Gamer ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้ากับผม Professional Gamer แล้วเจอกันแน่นอนครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราด้วยนะผม แล้วเจอกันแน่นอนในโอกาสหน้า บ๊ายบายครับผม